โอ้โห ของจริงเป็นไง ของจริง ไม่ใช่คอนเทนต์เลยนะครับเดี๋ยวต้องโอเคนะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะ เดี๋ยวพลังงานแสงอาทิตย์มาให้ลุงหน่อยไอ้เหี้ยลำบากที่หายเลยว่ะ เว้ย ไป ฝนก็ตกนะ อุ้ยเหี้ย ดูดิ ผมก็สู้ๆนะครับแต่ชีวิตเริ่มสู้กลับนะครับน้องๆ ลุงอยู่ป่ะวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อนั่นมันเป็นเสาไม่เป็นไร โห ดูดิมืดตึ๊บเลยนะครับ เข้าไหนวะเนี่ย ไว้ตรงร่มก่อนเดี๋ยวแม่งเปียกน้ำ โห รออยู่นี่ป่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปแป๊บนึง รออยู่นี่ก่อนก็ได้นะอันนี้พลังงานแสงอาทิตย์นะอันนี้ตังผมเองนะ ผม อันนี้เป็นเสาไม่เป็นไรเปียกไม่เป็นไรนะ อันนี้มันกันน้ำดีอยู่แล้ว ลุงอยู่ปะวะ เข้าไปดิ โอ้ คุณลุงครับ โอ้ยมีลมปะ เหม็นถล่มทลายเลยเขาบอกว่ารีบเอาไฟมาให้คุณลุงเลย ดูดิ ทั้งไฟทั้งฝนนะครับ เหม็นให้กำลังใจคุณลุงหน่อยเร็ว วู้ เปียกเลย จะประกอบยังไงอย่าประกอบเลย อะไรนะ โอ้โหใส่เสื้อก่อนป่ะลุง ใส่เสื้อก่อนป่ะ โอ้รบกวนหน่อย จะมาให้ตอนกลางวันพอดีกลางวันผมไม่ว่างนะ ผมเลยมาให้กลางคืน แล้วฝนตกโอ้โห เหมือนฟ้าฝนเป็นใจนะ มีมีดคัตเตอร์ป่ะมีมีดอะไรป่ะ เดี๋ยวประกอบให้ลุงก่อนเลยดีกว่า เพื่อแสงสว่าง ขอบคุณมากนะตตากล้องนะครับต้นมันว่างๆผมสุปต้นกู ยากลำบากเหมือนกันนะต้นนี้ ไอ้เหี้ยได้บุญไปว่าไอ้เหี้ย ไฟตรงนี้มันไม่ค่อยเปียกว่ะ อ่ะไหนๆก็เปียกละไม่เสียทั้งแม่งมันเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เอา ประกอบให้ลุงก่อนเลยดีกว่า แต่เนี้ยมันเป็นเสานะ อันเนี้ยไม่เป็นไร อันเนี้ยผมซื้อเป็นเสามาให้ลุง เพราะว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีประกอบเลยแล้วกัน ชุดนี้นี่ ในใบเสร็จผมอยู่ประมาณ แปดพัน กว่านะเกือบ เก้าพัน นะ แปดพัน กว่าเกือบ เก้าพัน นะ ต้องบอกก่อนนะไม่มีใครออกนะนี่มันไม่ไม่มีสปอนนะสปอนผมเองนะ เอาคือเฮียประกอบไงวะเนี่ย อ๋อมีน็อตด้วย
นี่เป็นกองขยะแล้ว
ใช่ ก็บอกแล้วผม ใครจะว่ากูสร้างภาพก็สร้างเถอะตอนเนี้ย ช่วยกูไปอาบน้ำก่อนไหม เฮ้ยมันมี ชิบหายแล้ว ประกอบไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว นี่ปะวะ ไปซื้อมาเลยไง น้องๆบอกรีบมาหาคุณลุงเลยผมก็รีบมาเลยเนี่ย
โอ้โห
สุดป่ะ ของจริงป่ะ อย่างนี้เหรอ โอ้โห ของจริงเป็นไง ของจริง ไม่ใช่คอนเทนต์เลยนะครับเดี๋ยวต้องเอาน็อตยึดก่อนจับไว้ก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ลองปิดความสว่างหน่อย
นี่เดี๋ยวดูนะ
ครับครับ
ไฟกล้องออกครับ
ไหนวะ
เออ
อยู่ไหนวะสวิตช์แม่งอยู่ไหนวะ
นั่นแหละเนี่ยเจ้านายเนี่ยใช่ไหมเจ้านาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวิตช์แม่งอยู่นี่
เออ
อ๋อมันมีระดับ
อ๋อ
ถ้ากดค้างน่าจะปิดนะเฮ้ยมันมีรีโมทอยู่ เดี๋ยวปาถือไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเยอะเนาะ
เดี๋ยวมันต้องมีที่ตัวล็อกนะมันมีรีโมทนี่นะ
ครับผม
รีโมทนี่ปิด ใช่ป่าวะ
ต้องใส่ถ่านก่อนเปล่า
อ๋อยังไม่ได้ใส่ถ่าน นี่นี่นี่ยังไม่ได้ดึงนี่นะ
อ่า
อ่าเนี่ยใช้ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ เอฟ ซี
ขอบคุณนะครับโอ้
ฮะเห็นปะมืดป่ะมืดป่ะ
ย เออ ก็ได้
มันมีหลายระดับนะถ้าเดาไม่ผิดอ่ะ
ขอบคุณอะไรเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ต้องเทปูน
เดี๋ยวมันต้องล็อกไงวะเอา
เทปูนก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะฝาตัวนั้นไม่ใช่ฝาตัวนั้นครอบลงแล้วมีน็อตจับใช่ไหมนาย
เอ่อเอา เอา
ใช่แล้วนาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผม
ฝนก็ตกครับ ผมก็เปียก อ่ะนี่ก่อนเลยปาถือไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
ครับผม
อันนี้มันโดนน้ำโดนฝนได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
มันจะไปล็อกยังไงวะ
เนี่ยผมว่า
มันต้องมีตัวล็อกดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ เอ้า แล้วมันล็อกไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่มีแล้วดีกว่า มันต้องมีตัวนี้ล็อกตรงนี้ ขาตรงนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้อันนี้มันต้องตั้งอย่างนี้ถูกแล้ว อันนี้ต้องตั้งอย่างนี้ครับถูกแล้วถูกแล้วปึ๊บ แล้วมันก็ต้องมีอ่าขาล็อกเดี๋ยวแป๊บนึง ขาล็อก ถุงอยู่ไหนวะ ป่านี้ปล่อยนี่เลยมันไม่ล้ม อ่ะป่าถือ ถุงไหนวะ
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึง
อันนี้อันเล็ก อันนี้พูดถึงเดี๋ยวผมอันนี้ให้ป่าก็ติดตั้งได้อยู่มั้ง
ครับผม
มันไม่ยากหรอกไอ้พวกนี้มันมีรีโมทนะ พวกนี้มันกันน้ำอยู่แล้วแหละ
โอ้มีแต่ของดีทั้งนั้น
ใช่ อันนี้เดี๋ยวรีโมท โอ้โห ไม้ก็เปียกนะ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับก็ช่วยเหลือสังคมไปนะครับ แต่ไฟเฮ้ยสว่างว่ะสว่างนะ
สว่างมาก
สว่างมากเลยเจ้านาย
ก็ชุดนี้ก็อันนี้มีตัวนี้ตัวนี้นะไอเนี่ยขาก็โอ้โห
ไม่ต้องใช้ไฟนี้ยังได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องใช้ไฟ
ใช่ปะ
สว่างมาก สว่างจริงๆ
เออ
โอ้สว่างจริง
สมราคา
สมราคานะครับสมราคาที่ที่เสียไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงเขาไปติดตั้งเองเลยเดี๋ยวผมประกอบให้
ครับผม
แล้วก็อันนี้ไม่ไม่ไม่ยาก อันนี้มันขานี้
วิธีผมไว้
อันนี้ไม่ยากอันนี้สายเสียบนี่นะ
อ่าเจ้านายบอกวิธีผมไว้ครับผม
นี่อันนี้ก็ จำนี่ อันนี้น่าจะเปิดได้เลยนะ ฮะ นี่ ป๋าใส่ถ่านอันนี้ให้ผมหน่อยดิถ่านไปไหนวะ อ๋อนี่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 อันนี้ ถ่านใส่นี่ให้ก่อน เดี๋ยวน้ำ กูไม่ต้องเปิดไฟก็สว่างใช่ปะ เนี่ยแหละมีเสาอันนี้ก็จบเลย จะได้เป็นแสงสว่าง ผมก็ไม่รู้ผมทำเพื่ออะไรนะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนะ ผมก็เปียกนะก็ให้กำลังใจเขาด้วยที่คนบอกว่าเฮ้ยจะเม้นอะไรนักหนานักหนานั่นแหละคือทำกำลังใจ มึงไม่ได้ขาดทุนหรอกกูขาดทุน ไม้ก็เปียกเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เอา ตรงนี้แหละ สร้างภาพไป ลองใส่นะใส่ใส่ถ่านแล้วก็ลองเปิดอันนี้เสียบได้เลย ใช่มันต้องใส่ถ่านแล้วเปิด แล้วเนี้ยมันก็ไปตากแดดแล้วนี้ก็ส่อง ติดตั้งได้อยู่นะเนี่ยผมเสียบไว้ให้เดี๋ยวป๋าก็เอาไปวางไว้แล้วก็ส่องไปทางเดินก็ได้เนี้ย
ผมครับ ครับผม
จริงๆแกก็น่าจะทำได้เดี๋ยวเราก็อันนี้แกก็รู้ระบบละแต่เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันน่าจะตั้งได้อยู่มันน่าจะมีตัวล็อกอยู่นะเพราะมันมีน็อตอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ น็อตไปไหนวะ อันนี้มันโดนน้ำได้อยู่แล้วไม่เป็นไร น็อตไปไหนวะ อ๋อน็อตนี่ มันมีมันมีขาขาสูงอยู่มันจะมีสูงต่ำ นี่ไงน็อต น็อตล็อตเนี่ย น็อตล็อกนี่อ๋อนี่ไง เข้าใจละ อ๋อน็อตล็อกนี่นี่ไงน็อตล็อกนี่จบ
นะครับ
อันนี้ก็กดได้เลย เดี๋ยวใช่ป่าวะ มันต้องตากมันต้องอันนี้ป่าวะ อ๋อ เดี๋ยวปาถือก่อน เดี๋ยวนะ ผมเสียบผิดป่าวะ อันนี้เสียบใส่ไฟแล้วใช่ไหม
ครับผม ถ่ายผมก็ใส่ผิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว หงายมีขึ้นมา ไฟยังไม่ออก มันต้องรออ๋อนี่ไง
อ๋อ
ไหนลองไปที่มืดๆดิ เอ้าเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย อ๋อมือไปโดนเหรอ เดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
มันเป็นพลังงานของมันอยู่
อ๋อผมเข้าใจละผมเข้าใจความหมายละ
ตัวนี้เป็น
อันเนี้ยมันสามารถเอาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับก็สามารถติดไปได้เนอะ
อ่ะลองปิดไฟนี่ดูลองดูด้วยมันสว่างปะ สว่างอยู่เนาะเห็นปะ
ได้นี่นะครับ
ก็สามารถมันจะเป็นอย่างนี้ผมอธิบายลุงก่อนง่ายๆคุณลุงไอ้อันเนี้ย ไอ้เนี้ย
ครับ
ตอนตอนเช้ามาลุงก็เสียบตรงนี้
ครับผม
พอเสียบเนี่ยมันจะไฟมันจะดับ
ครับ
ใช่ป่าวะเมื่อกี้มันยังดับอยู่เลย เอาไม่ดับดีกว่าเอาไม่ดับก็ดีเลย โอเค อ่ะ
มา
นี่มันมีรีโมทอยู่ ดีปะรีโมทมันเปียกน้ำว่ะ มาอยู่ตรงร่มๆก่อนปะ
ดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว รีโมทมันต้องยิงตรงไหนวะอ๋อนี่ไง รีโมท
ยังไงนายครับ
ถ้าถอดนี้ปุ๊บไฟมันดับเลยนะไฟไฟมันติดเลย มันอยู่ที่รีโมทอ๋อเนี่ยรีโมทเปิดนี่ครับเสียบไว้
ครับผม
เสียบไว้อันนี้เลย
ตัวนี้เราตากแดดใช่ไหมนายครับ
ผมรู้ละถ้ามันไปที่สว่างอ่ะมันถึงจะถ้าไปที่มืดอ่ะมันถึงจะติด
ครับผม
เหี้ยโง่พอมันมาที่สว่างมันก็จะดับ
อ๋อ
อ่ะมันตั้งอัตโนมัติอัตโนมัติไว้ให้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ตากไว้อย่างนี้ก็ได้
ครับผม เก็บผลไม่เป็นไรนะนาย
อันนี้มันเปียกฝนไม่เป็นไรมันเป็นพลังงานไอ้มันเป็นโซลาร์เซลล์ อันนี้เดี๋ยวลุงลุงก็หาที่วางไว้ให้มันอันเนี้ยให้มันโดนแดด
ครับผม
อันเนี้ยอันเนี้ยก็ทำเป็นที่ส่องไฟเดี๋ยวก็ไปคล้องไว้ตรงตามต้นไม้ก็ได้อ่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมจะประกอบให้ อันรีโมทเนี่ยใช้ได้ มีสองอันนะผมซื้อมาสองอัน เห็นป่ะพอเดินมาปุ๊บตรงนี้สว่างเลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่ได้ตังใครตังผมนะ ช่วยเหลือลุงไปนะครับ
ครับ นายครับ
อันนั้นไปวางที่ตรงมืดๆตรงนู้นก็ได้นะตรงถังน้ำปะแล้วก็ส่องไฟมาหาผม อ่ะอันที่สอง ก็ไม่ยาก เหมือนกัน ได้ปะนะเห็นปะ ช่วยเหลือกันไปนะครับแต่ตอนนี้ผมจะขี่ออกไปได้เปล่าไม่รู้นะครับเพราะมันก็มืดด้วยแล้วก็ ฝนก็ตกนะครับตัวผมก็เปียก ยุงก็เยอะนะครับ ช่วยสนับสนุนหน่อยช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับสู้ๆคอมเมนต์ว่าทำดีแล้วทำดีแล้วโอเคเนาะคลิปอาจจะยาว ใครจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแล้วแต่พวกคุณละผมก็ไม่ได้บังคับ ผมเช่าที่ช่วยผมช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ คลิปคลิปแบบเกรียนๆให้ผมพักก่อนนะผมอยากจะช่วยเหลือสังคมมันสนุกไง ต้องบอกก่อน ช่วยเหลือสังคมแม่ง นี่นี่กดปิดเปิดตรงนี้ นี่กดปิดเปิดตรงนี้เลย
ครับผม
นี่ปิดละ
เออผมถึงว่านายผมใส่ยานผิดแล้วมั้ง
นี่ปิด
ตรงนี้ผิดไหม
เห็นปะอ่ะดูนะดูกล้องนะครับอันนี้เปิด
เออ
อันนี้ปิด
เออขอบคุณ
อันนี้เปิด เดี๋ยวดูอันนี้จะได้ปะ
พอผมว่าผมใส่ยานผิดแล้วมั้งไม่เพื่อน
ต้องรอรีโมทของใครของมัน แต่มันน่าจะใช้กันได้
ทีนี้ถูกนะ
ได้ป่ะไหนผมก็ดูเลย
ถูกไหมครับนาย
เออนี่ถูก
เออผม
ก็ว่าอยู่ทำไมมันกดไม่ได้
เออ
อ่ะอย่าถือนี่ผมก่อนเดี๋ยวผมจูนให้ไอ้พวกนี้ไปตากแดดนะ
ครับผม
เพราะมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์มันไม่ต้องใช้แบต
โอ้ดีเลยเนาะ
มันก็ต้องชาร์จแบตอยู่ปะ เฮ้ยเฮียลื่น ไหนลองกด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 ปุ่มไอสีไอเนี้ยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะกด น่าจะแบตหมดหรือเปล่า กด อันนี้มันน่าเดี๋ยวแป๊บนึง มันน่าจะติดนะ
น่าจะติด
ไฟมันไม่ออกว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง วุ่นวายแล้วครับเนี่ย ช่วยผมดูหน่อยเด้อสนับสนุนผมหน่อยเด้อน้องๆเปียกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยว กดกดกดปุ่มอันนะอ่ะเปิดนั่นน่ะ กดปุ่มแดงก่อน โอเค วันนั้นติดเลยว่ะ เฮ้ย มันมันมันใช้กันได้ปะวะรีโมทอันเดียวไม่ได้เนาะอันเนี้ยได้
เออ
อันเนี้ยเปิดไว้ทั้งคืนได้
ครับผม
อันนี้เอาไปเก็บก่อนรีโมทนะ รีโมทไว้นี่ก่อนนะไม่เปียก แล้วอันเนี้ยผมว่าน่าจะต้องชาร์จก่อนปะ อันนี้น่าจะชาร์จก่อนนะ
ครับผม
มันใช้ได้เลย ผมว่าไหนจะ
อืม
หรือว่ากดก่อนนะใช่ป่ะอ๋ออ๋อรีโมทใช้กันได้
ใหญ่ไหมนาย
รีโมทใช้กันได้
เออ
อ่าอันนี้น่าจะต้องรออ่าต้องไปชาร์จไฟพรุ่งนี้ก่อน
ครับผม
หน้าแบตน่าจะหมดนะเอาไปชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนอ่ะ
ครับผม
อันนี้เก็บไว้เลย
ครับ
เอาเอาเอารีโมทพวกนี้ไปเก็บไว้ข้างในก่อนปะ
ครับผม
แล้วอันเนี้ย ผมต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวประกอบให้ลุงเขาเนาะตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ไปลุงไปเอาเอาไปของให้เขาไปเก็บก่อน นี่ลุงก็ดีใจละกูว่ากูจะเสียใจหรือดีใจดีวะ คลิปยาวเลยอะ โอ้โห ก็ เดี๋ยวหลังกล้องเดี๋ยวผมประกอบให้ลุงดีกว่าเดี๋ยวฝนมันตกผมเปียกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไมค์มันช็อตไม่รู้ไมค์มันติดหรือเปล่าติดปะไมค์ติดอยู่ปะติดอยู่เนาะสีเขียว ก็คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจนะครับดูนะครับแสงสว่างเป็นไง มึงลองปิดกล้องปิดปิดอันนี้ดิไม่ต้องใช้แล้วใช่ปะ เนี่ยไม่ต้องใช้อันนี้แล้วใช่ปะ เนี่ยครับไม่ต้องใช้แล้วใช้อันนี้นะอันนี้ประมาณเกือบหกพันนะ มันมีต่อตัวต่อให้สูงกว่านี้นะ อันนี้หกพันอันนี้มันแบบมีไฟในตัวเลย สวิตช์คือเปิดเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสวิตช์นี้ให้ลุงอันนี้น่าจะผมบอกกันนะเนี่ยปิดอย่างนี้นะ ที่ไหนวะ เมื่อกี้ยังใช้ได้อยู่เลยวะ อ๋อนี่ไง อ๋อมันมีบวกอยู่แล้วก็มีลบเนี่ย ใช่ปะ จะเอาไฟอ่อนหรือไฟแก่นะครับ แล้วก็ปิดเลยปะฮะ ยังมีอันนั้นสว่างอยู่นะครับแล้วก็เปิด เปิดไหนวะ ฮะ เนี่ยสวิตช์อยู่นี่ ลงนี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะ สวิตช์เปิดอยู่นี่ปิดเปิดอยู่นี้
ครับผม
แต่มันตั้งอัตโนมัติเดี๋ยวกลางคืนมันก็จะเปิดของมันเอง
ครับผม
แล้วก็ตั้งเป็น auto ก็ได้
ครับครับครับ
กด auto ไว้นี่ผมกด auto ไว้แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวตอนเช้ามันก็ดับมันเอง
ครับ อืม
อ่านี่เก็บไว้เก็บรีโมทไว้ อยู่คนเดียวนะครับมันเหนื่อยนะครับก็เฮ้ยฝนอยู่แล้วนี่เราช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะแล้วคลิปมันยาวมากเลย
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมประกอบให้
ครับ
เดี๋ยวหลังกล้องเดี๋ยวปิดจากคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ในนี้ถ้าผมไม่สุภาพอะไรผมก็ขอโทษด้วยลุงขอบคุณ เอฟ ซี เลย เอฟซีนะครับเป็นที่
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ที่บอกผมเอาไฟเอาเฟยมาให้นะ
ขอบคุณเอฟ ซีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี เลยผมก็
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็เม้นให้กำลังใจคุณลุงหน่อยแล้วก็เม้นให้กำลังใจผมหน่อย
ขอบคุณครับ
วุ่นวายกับไฟที่หมายเลยผมก็ไม่ได้เก่งกับพวกโซลาร์เซลล์นะก็คลิปนี้ผมทำด้วยใจผมก็เป็นเงินผมมาซื้อนะอันนี้ก็เกือบหมื่นนะผมบอกก่อนนะประมาณแปดพันกับเกือบ
ขอบคุณครับ
เก้าพัน นะ อันนี้ก็ขอให้ลุงคุณลุงสู้ๆ
ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะมาแวะเวียนบ่อยๆนะแต่ถ้าได้มีโอกาสนะผมบอกก่อนนะอย่าไม่ได้รับปากถ้าผมได้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาคอยดูคุณลุง
ขอบคุณครับทนายขอบคุณครับ
เดี๋ยวหลังกล้องเดี๋ยวผมทำให้ดีๆขอบคุณมากครับลุงแล้วขอบคุณ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ทุกคนนะครับถ้าผมวาจานี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยนะ สร้าง
ครับ เอฟ ซี ครับ
มันทำแล้วมันมีความสุขมันสบายใจผมทำผมบอกได้เลยว่ามันเริ่มทำมันเริ่มสนุกนะบางคนไม่เข้าใจ ใครจะเม้นอะไรว่าผมอะไรอะไรก็เม้นไปเถอะผมไม่ได้สนใจละเรื่องเก่าๆเรื่องอะไรผมปล่อยไปละแค่นี้แหละไม่พูดเยอะเจ็บคอขอบคุณมากครับ